สวัสดีครับไพบูลย์ บูรณสันติข้าราชการบำนาญกรมการพัฒนาชุมชน ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนหรือสพช.มาตั้งแต่แรกเริ่มรับราชการในปี 2526 ถึงวันนี้ก็ 42 ปีแล้วครับ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรทางการเงินที่ช่วยเหลือสมาชิกได้อย่างชัดเจนทั้งด้านการรับฝากเงินเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาวและเป็นแหล่งเงินทุนสวัสดิการให้กับสมาชิกได้ใช้เมื่อยามจำเป็น และสหกรณ์ก็ทำได้ดี มีประสิทธิภาพคุณภาพเป็นที่เห็นได้ชัดเจน ในปี 2568 นี้ผมได้มีส่วนร่วมกับโครงการ Smart Startup หรือสร้างอาชีพสร้างรายได้ของสพช.มาติดตามกันดูครับว่าผมได้ทำอะไรบ้าง เมื่อทำความเข้าใจโครงการ Smart Startup แล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเรามีต้นทุนอะไรอยู่บ้าง เริ่มจากการทำงานชุมชนมาราว 40 ปี ก็มีความเข้าใจในทุนชุมชน วิถีชุมชนและความสวยงามต่างๆที่ชุมชนมีอยู่ประกอบกับเครือข่ายเพื่อนฝูงพี่น้องที่เคยทำงานร่วมกันมีอยู่มากมาย ในส่วนของการเป็นข้าราชการบำนาญที่ยังสุขภาพดีและสติปัญญาแจ่มใสอยู่พอสมควร ทำอย่างไรจะใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตทั้งส่วนรวมและส่วนตัว อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ รวมทั้งเรามีครอบครัวที่มีความพร้อมที่จะสนับสนุนเกื้อกูลกันให้เดินต่อไปอย่างแข็งแรงได้ ธุรกิจ Smart Startup ที่เลือกก็คือท่องเที่ยวทางเลือกที่เน้นชุมชนเป็นสำคัญ บวกกับการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งสามารถเกื้อกูลกันได้ เมื่อประเมินต้นทุนทำความเข้าใจชัดเจนแล้วก็เริ่มในสิ่งสำคัญก็คือทำแผนธุรกิจอาศัย BMC มาเป็นเครื่องมือมองให้ชัดว่าในมุมมองลูกค้า ตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ และมุมมองของผู้ให้บริการ มีกิจกรรมอะไรสำคัญที่จะต้องทำบ้าง ในขั้นการขับเคลื่อนธุรกิจเตรียมตัวเองให้มีความพร้อมโดยการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรมัคคุเทศก์เฉพาะภูมิภาคภาคกลาง และเข้าสอบตามกระบวนการจนกระทั่งได้รับใบอนุญาตมัคคุเทศก์ภาคกลางหรือบัตรไกด์ภาคกลางนั่นเอง สำหรับหน่วยธุรกิจก็ไปจดจัดตั้งผู้ประกอบการนำเที่ยวโดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า Like2Go-Thailand มีสโลแกนว่าพาเที่ยวถิ่นไทยด้วยใจรัก พร้อมกับการจัดตั้งหน่วยธุรกิจสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือการรวบรวมข้อมูลจากความรู้เดิมประสบการณ์และสื่อต่างๆที่มีอยู่ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการที่จะสร้างแพ็กเกจท่องเที่ยวสร้างเส้นทางท่องเที่ยวต่างๆคำนวณราคาเพื่อจัดบริการท่องเที่ยว สิ่งที่ทำคู่ขนานกันไปคือการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็จะทำสื่อสะสมไว้ ทั้งเรื่องความฉลาดรอบรู้ทางการเงินการจัดตั้งและขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจเพื่อสังคม การจัดทำแผนธุรกิจสำหรับธุรกิจขนาดเล็กรวมทั้งภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันเป็นต้น ในด้านการใช้นวัตกรรมคงไม่พ้นที่จะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือหลักในการสืบค้นหาข้อมูลการวางแผนทางความคิดทำแผนธุรกิจหรือสร้างเครือข่ายที่จะเชื่อมโยงกับการตลาดที่เราคาดหวังรวมทั้งการจัดทำบัญชีที่ทั้งหมดทำให้เกิดความง่ายความสะดวกมีประสิทธิภาพและสื่อสารได้ไว ในด้านการเงินก็ไม่เป็นที่น่ากังวลครับเพราะมีการบริหารความเสี่ยงไว้โดยสำนักงานก็ใช้บ้านที่อยู่อาศัยเป็นที่ตั้งบุคลากรก็สมาชิกครอบครัวช่วยกันทำงานในค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของการ ค่าหลักสูตรอบรมมัคคุเทศก์การจดจัดตั้งบริษัทก็ใช้เงินไม่เท่าไหร่ ในด้านรายได้ที่ทำมาประมาณ1ปีก็ มีรายได้พอสมควรที่คิดว่าเราไม่อยู่ในความเสี่ยงด้านธุรกิจแล้วสามารถก้าวต่อไปได้และพร้อมจะส่งต่อเป็นธุรกิจครอบครัวให้กับชั้นลูกชั้นหลานต่อไปในอนาคต ก็ฝากธุรกิจ Like2Go-Thailand ไว้เป็นตัวอย่างให้เรียนรู้ศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพสำหรับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการท่องเที่ยวกันต่อไปครับ